ข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน โพสต์สุดท้ายของแบงค์ เลสเตอร์ ก่อนเสียชีวิต ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หมอแลบแพนด้า นักเทคนิคการแพทย์ชื่อดังได้โพสต์ข้อความแจ้งข่าวเศร้า ของนายธนาคารคันทีหรือว่าแบงค์เลสเตอร์ว่าขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ แบงค์เลสเตอร์ น้องเป็นอินฟูที่ดังมาก มาจากการแรปขายพวงมาลัยเลี้ยงคุณยาย พักหลังๆมักจะมีคนจ้างให้น้องกินอะไรแปลกๆ ล่าสุดน้องได้เสียชีวิตแล้วในช่วงเวลา สามนาฬิกาสี่สิบนาทีที่ผ่านมา ส่วนสาเหตุเกิดจากถูกจ้างดื่มเหล้าให้หมดแบนแลกกับเงิน สามหมื่น บาท อย่างที่เคยเตือนกันไปหลายครั้งว่าการกระดกเหล้าปริมาณมากในเวลาอันรวดเร็ว มีการเสียชีวิตมาแล้วหลายเคส ร่างกายของเราไม่เหมือนกัน บางคนไม่เป็นไร แต่บางคนเสียชีวิตได้ การดื่มเยอะๆรวดเดียวแบบนี้มันอาจจะเกิดภาวะแอลกอฮอล์เป็นพิษแบบเฉียบพลันได้ เพราะว่าแอลกอฮอล์มันถูกเติมเข้าไปเรื่อยๆ ไม่ปล่อยให้ร่างกายมีเวลาขับแอลกอฮอล์ออกจากร่างกายได้หมด การกระดกเร็วๆ จะทำให้แอลกอฮอล์ในกระแสเลือดเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วต่อเนื่อง เสี่ยงต่อการสำลักอาเจียนหายใจไม่ออก หยุดหายใจ หมดสติ ถ้าระดับของแอลกอฮอล์ในเลือด หนึ่งร้อย มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ หรือว่าดื่มเหล้า สิบสอง แก้ว แก้วละสองฝา อันนี้จะเริ่มเดินไม่ตรงทางละ ถ้ามากกว่า สองร้อย มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ หรือว่าดื่ม ยี่สิบสี่ แก้ว แก้วละสองฝาจะเริ่มมีการสับสน ถ้ามากกว่า สามร้อย มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ จะมีอาการง่วง งง และซึม และมันจะน่าห่วงมาก ถ้าเกิดระดับแอลกอฮอล์ในเลือดมากกว่า สี่ร้อย มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ อันนี้อันตรายมากๆ จะสลบไปเลย และบางคนอาจถึงตายได้ การดื่มเหล้าเยอะๆ ระยะเวลาอันรวดเร็ว มีเคสเสียชีวิตให้เห็นเป็นระยะๆ ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ ใน Facebook ที่ชื่อว่าแบงค์เลสเตอร์ได้มี เอฟ ซี ผู้ติดตามเข้าไปแสดงความเสียใจต่อการจากไป ภายใต้โพสต์สุดท้ายของแบงค์เลสเตอร์นะคะ โดยในโพสต์ดังกล่าวระบุข้อความเอาไว้ว่า ไม่จำเป็นต้องใส่หน้ากากเข้าหากันครับ การวางตัวสำคัญที่ครับอ่อนน้อมถ่อมตัว สิ่งที่เป็นสิ่งที่เราปฏิบัติมาตลอดครับ ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ